เดี๋ยวเราก็ต้องมาปิ้ง
เริ่มสุกแล้วครับปลานิลปลาช่อนใหญ่ๆ
พนักงานปิ้งจ้ะ
ดูหน้าดูชุด
พนักงานหากินปลา
นี่
มอมแมมมากจ้ะ
นี่สดๆครับนี่ ข้างๆบ่อเลยปิ้งย่างข้างๆบ่อครับมาเอา
นี่ละ จับปลาก็ได้กินปลาเนาะ
บรรยากาศแฮ
ปลานิ่นกับโตบักยางไงปลาคอกับบักยางไง
คนย่างกับบักใหญ่
แมนแซ่บมัน
ดูครับยังจับไม่หมดหรอครับโอ้ยไม่ไหว
โอ้ หลายเอี้ยงเบิ่งว่าสิป้าสิบ่หลาย
ปลามันเยอะ น้ำน้อยๆ
ปลาเต็มเลย
น้ำน้อยๆเองปลาเยอะเลย ดูนี่
เลี้ยงไว้ยังหลายเถอะ
บรรยากาศเย็นๆนะครับ
เลี้ยงน้อยๆ
นี่ นั่งข้างบ่อเลยครับ นี่
ทำแล้ว
อะไรเด็กๆขึ้นบ้านก่อนดู
มืออื่นมาเอาไหมมืออื่นเอาไหม
เละตุ้มเป๊ะมาเลยเด็กๆเล่น นี่ปลาปล่อยนี่เห็นไหมดูตัวปลาช่อนก็รู้แล้ว ผอม
ปลาเลี้ยงปลาเลี้ยง
เหมือนเจ้าของนะครับไม่ได้อ้วนไม่ได้อ้วนเหมือนแพรว
เหมือนคนนึกว่าเหมือนคนจับ
อุ้ยเขาเอิ่นว่าคนอุดมสมบูรณ์มามันสิมาป่วนบูบีได้เด้
ดูครับเอานี้มาเอาข้างๆสระเลยนี่เห็นไหมจุดไฟ
นี่เห็นไหม มา
ยอดเลย
ต้มอย่างไง
เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับเย็นแล้ว
แม่นเบื่อแล้ว กินจะสิละมวนนี่
จะสตาร์ทรถใช่ไหมสตาร์ทรถเปิดไฟใช่ไหมทีนี้
สลารถ
ไม่มีไฟมาข้างหลังนี่สตาร์ทรถเปิดไฟใช่ไหม
โอ้ย ธรรมดาแล้วเนาะ กินเหมือนๆกันเลยตัว
บอก
เอาบรรยากาศเนาะ ไม่ค่อยมีเด้บรรยากาศจังซี่จะสิไปหาจะได้เด้
ช่วงนี้ก็ยังหนาวๆปลาก็ยังมันๆอยู่
เบิ่งว่าเอ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเบิ่ง ตัวยังไง
ได้เอาไส้เอาอะไรออกไหมเนี่ยเอาขี้ออกไหมเนี่ยฮะ
บ่ออกแน่ ดับนี่
กินทั้งขี้เลยนะ
กินทั้งขี้เลย
โหดเกินโจแพรจะกินทั้งขี้อะโจ
อย่างสุกๆมันก็บ่มีกินดอก
ปลา เนื้อหวานๆเนาะ บ่อมันไม่ได้เหม็นดี
แม่นมันเลี้ยงเองบ่ได้เลี้ยง
บอกหากินธรรมชาติ
บ่หากินธรรมชาติ โตอย่างเงี้ย เดี๋ยวสิแล้วแล้วตัวนี้ แซ่บๆน้ำกันนะจ้า อาจจะได้สิได้ ซื้อกินไงยังว่าได้กินบ่ได้ธรรมชาติบ่ได้บรรยากาศเด้ค่ะ นางให้ควรลมจังซี่เนาะ
นั่งลมควัน
บรรยากาศอาจจะได้ม่วนจนวะ
ในน้ำชา
น้ำซ่าบ่มีค่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
บอก
จับป้ากับอยากป้าก่อน ให้ลูกๆหลานๆก่อนให้ลูกพี่กินก่อน น้ำซ่าค่อยว่ากันตอนแลง
ผู้จัดการใหญ่เห็นไหม
ลงกันหมู
นั่งเฝ้าเลย ไล่คุบปลาอยู่
ปุด โจหนูเห็นไหมปลาช่อนหนู
ปลายังไม่หมดหรอกเหลือเยอะเดี๋ยว
โจปลาช่อนหนู หูพึ่งเหรอหูพึ่งเหรอปลาช่อนน่ะเห็นไหมน่ะ
เอาเลยโจไปเลย
เอาไว้โจ บัดจังสีบ่เอาเมื่อย
เอา
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
คือกัน เมื่อยแล้วคุณ
ไล่คุบจะปลาใหญ่กันนะโจ
อุ้ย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 ไปเอาเร็วไปเอาเร็ว
ไปแล้วไปแล้ว
นะอุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปแล้วเห็นแล้ว
ว้าวมาเองตาเสือเว้ยกว่าสิเห็น
เห็นแล้วเห็นแล้วไปแล้วไปแล้วโจไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
โจไปแล้วปลาเลยเยอะเอา หาสิโจ
เอามานี่
เอา
บ่เห็นบ่เห็น
อยู่ตามหลุมอีกเนี่ยปลาอยู่ตามหลุมอีกเยอะเลย
มันอยู่ในหลุม หลายโพดปรากฏก็หลาย
ไม่ค่อยกล้าให้เด็กน้อยเล่นเลยปลากด อันตรายมากปลากด
เริ่มสุกแล้วนี่หนังเริ่มหลอกแล้ว